สวัสดีค่ะทุกคนครัวบ้านแสบนะคะ วันนี้แสบจะมาทำมันเชื่อมค่ะ แบ่งปันวิธีทำมันเชื่อมง่ายๆนะคะ มันเชื่อมอันนี้แสบจะเอาไปใส่ใน ท็อปปิ้งน้ำแข็งใสนะคะ น้ำแข็งใสหรือว่าไอศครีมก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นก็คือล้างทำความสะอาดมันก่อนนะคะ วันนี้ใช้เป็นมัน มันอะไรนะ เหลืองไข่ อ่าเนื้อมันจะเป็นสีเหลือง ปอกทำความสะอาดนะคะ ล้างยาง เปลือกจะเยอะกว่าเนื้ออีกนะคะเนี่ย ที่ปอกออก หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็เทน้ำปูนใสนะคะ แช่น้ำปูนใสประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ นี่ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดน้ำผ่านนิดนึงค่ะ ล้างกลิ่นน้ำปูนใสนะ จากนั้นนะคะ ก็ใส่มันลงไปในหม้อค่ะ ใช้ไปใช้เป็นหม้อไฟฟ้านะคะ ที่เราที่หม้อมันเสียแล้วอะ เติมน้ำค่ะ น้ำตาลทรายจะอยู่ที่ประมาณ แปดขีดนะคะ เกลือปลายช้อนค่ะ จากนั้นเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวแสบจะรอให้มันงวด แล้วก็น้ำเชื่อมเนี่ยคือรัดตัวมันของเรานะคะ น้ำเชื่อมเริ่มงวดแล้วนะคะทุกคน เนี่ย แต่อันนี้แสบไม่ได้คนนะ ตักให้ดู เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปใส่ถ้วยพร้อมขายที่โรงเรียนกันค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นมันเชื่อมใส่น้ำแข็งใสหรือไอศกรีมของเรานะคะ โอเค ใช้ได้แล้วนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำก็จะใสๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตักไปใช้ที่โรงเรียนกันนะคะทุกคน
แทงถูก ถูกถูก แต่เมื่อวานก็ถูกแทง ดีแล้วยังตั้งสติเอามีดปลายมีดลงล่าง ฉันเห็นแล้ว ไอ้นี้ ไอ้หมูไอ้หมูแต่หมูระหว่างนี้เอาหมูได้ ถูกได้ อ้วนนี้ไม่รู้ยังไม่ ร้อยเจ็ดสิบถูก แต่แต่เจ็ดสิบเจ็ดไม่ใช่ร้อยเก้าสิบเก้าดีกว่า โอ้โห ร้อยห้าสิบหมูตัว เจ็บได้เลย สี่สิบ เพราะว่า ปั้นง่ายกว่าหมูมันเจ็บเลย มันจะวางข้างใน เท่าไหร่ เป็นต้น อะไร
ขอบคุณค่ะ